นี่ ทำไม อย่าส่งเสียงดัง อย่าตะโกน อย่าพูดคำหยาบ แต่วันนี้กูจะพูดกับมึงแบบนี้เข้าใจไหมอีแก่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะสะดม
ห้ามพูดแทรกห้ามเลอเหรอ ห้ามทิ้งของเรี่ยราดไปทั่วทุกที่ วันนี้กูให้มึงดูเลยนี่
สะดม
โซฟาที่กูซื้อมามึงบอกว่ากูห้ามเหยียบจะเป็นอะไรไปอะไร อีบ้า วันนี้กูจะเหยียบให้มึงเหยียบตรงไหนก็ได้เหยียบตรงไหนก็ได้สนุกจังเว้ยสนุกจังเว้ย
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะสะดม
กูไม่ลงนี่ จะถอด ออกแล้วกูจะเคลี้ยงแล้วกูก็จะเหยียบเพราะเนี่ยกูซื้อมากูมีความสุขจังเลยกูมีความสุขจังเลย
ฉันบอกให้ลงมาเดี๋ยวนี้ไง
ไม่ลง
ลงมาเดี๋ยวนี้
ไม่ลง
ลงมาเดี๋ยวนี้
กูไม่ลง
คุณคะใจเย็นค่ะไม่เย็นแล้วเว้ย
ไม่เย็นใช่วันนี้แม่งตกแตกค่ะ